ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่ 153 กันแล้วนะครับผม ไม่ ฉันอยากให้เป็นเรื่องใหญ่ ปิงฟานหยุดเถอะ อย่าเลยปิงฟาน ต่อให้นายตบเขาจนตายเรื่องมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เธอไม่ต้องห่วง ฉันรู้ว่าตบคนแบบนี้ให้ตายไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น แต่มันสะใจ เราลืมไปได้ยังไง ทุกอย่างที่เขาทำก็เพื่อเรา เขากำลังระบายความรู้สึกแทนเราอยู่ อีตาบ้านั่นไม่ชอบพวกเราสองคน แต่ดันไปถูกใจยัยเด็กจืดคนนั้น หรือว่าเขาไม่ชอบใหญ่ๆ ฉันว่าเขารู้ตัวว่าตัวเองไม่คู่ควรกับฉันมากกว่า ฮึ คิดว่าเธอใหญ่กว่าฉันเหรอ แข่งกันไหมล่ะ ถ้าแน่จริงก็ถอดมาดูกันไปเลย เอาสิ ใครกลัวล่ะ อย่าดีแต่ปากก็แล้วกัน ก็มาสิ หยุดเดี๋ยวนี้ พวกเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ นั่นน่ะสิ ฉันคือรองผู้อำนวยการมหาวิทยาลัย มีเรื่องอะไรมาคุยกับฉัน รองผู้อำนวยการ คนคุยได้มาสักที รองผอ.คนคนนี้ใช้อำนาจโดยมิชอบ หลอกลวงนักศึกษา รองผู้อำนวยการคิดว่าควรจัดการยังไง หลอกลวงนักศึกษา ใช้อำนาจโดยมิชอบ กวนหยุน นี่มันเรื่องอะไรกัน ผมไม่ได้หลอกลวงนักศึกษานะ มันใส่ร้ายผม แถมมันยังกระทำการอุกอาจทำร้ายร่างกาย ถ้าพวกคุณมาช้าอีกนิดเดียวผมคงตายไปแล้ว แค่ทำแก้วชาแตกถึงกับปรับเงินเป็นล้าน คุณคิดว่ามันสมควรไหม มีเรื่องแบบนี้ด้วย มันเป็นถ้วยชาที่ผอ.รุ่นแรกใช้ดังนั้น ในเมื่อปรับแล้วทำไมไม่ยอมออกใบเสร็จให้ล่ะ ผมแค่ยังไม่ทันยื่นเรื่องไปที่แผนกการเงิน เมื่อกี้ก็เตรียมตัวจะไปอยู่แล้ว แต่พอมันมาถึงก็อัดผมตุ๊บตับ เรื่องที่เกิดขึ้นผมอธิบายได้หมดนั่นแหละ แต่ความจริงที่เห็นได้ชัดกว่าก็คือ คนคนนี้บุกเข้ามาทำร้ายร่างกายอาจารย์ถึงในมหาวิทยาลัย เท่ากับเป็นการไม่ไว้หน้ามหาวิทยาลัยเลยนะครับ ทำไม ถ้าเรื่องนี้มีปัญหาจริง ฉันจะสั่งการสืบสวนเอง แต่การใช้ความรุนแรงในรั้วมหาวิทยาลัยเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ แสดงว่าเรื่องวันนี้จบดีไม่ได้แล้วสินะ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่ 153 นะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับผม